อ่ะนะคะสำหรับคนที่ถามเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะว่าจะแก้ไขภาพเก้าภาพแนะนำได้ยังไงนะคะเวลาเรากดเข้ามาอยู่หน้านี้ ปกติเราเล่น Facebook มันจะอยู่หน้านี้ถูกต้องไหมทีนี้ให้เรากดเข้ามาในโปรไฟล์เรานะคะเลื่อนลงมาค่ะ เจอคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะคะอยู่บนคำว่าเพื่อนเนี่ยแตะเข้าไปหนึ่งทีนะคะแล้วก็กดมามันก็จะตั้งแต่รูปโปรไฟล์รูปหน้าปกเห็นไหมคำอธิบายตัวเองนะคะรายละเอียดต่างๆใส่เพจใส่ที่ทำงานนะคะทีนี้งานอดิเรกใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเลื่อนลงมาเจอคำว่าแนะนำกดแก้ไขนะคะมุมขวาตรงนี้เห็นไหมนะคะถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราก็แตะที่ภาพหนึ่งทีถ้าเรายังไม่มีมันจะให้ขึ้นคำว่าใส่เพิ่มมันจะเป็นภาพสีฟ้านะคะก็เนี่ยจะเอาภาพไหนมาวางมาเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะกดแตะที่ภาพนะไม่ต้องแตะเครื่องหมายกากบาทมุมขวานะคะเพราะว่ามันจะลบภาพออกไปแล้วภาพมันจะเลื่อนให้แตะที่ภาพแล้วก็กดเปลี่ยนโอเคนะคะอ่ะ